สวัสดีครับ Gazzy four by four นะครับไปก็ Gazzy นะครับ วันนี้อยู่กับ Triton สองพันยี่สิบห้า คันนี้เป็นขับ สอง ตัวสูง มาอัปเกรดช่วงล่างแม็กยางนะครับ ตัวยางเนี่ยเป็น a r i v o เอ็ม พี สามสิบสาม ตัวแม็กเนี่ยเป็นขอบ ยี่สิบลบสี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นของไคโล ชุดช่วงล่าง Profender นะครับ ปีกนกสั้นนะครับ ลูกหมากกันโคลงปรับระยะของสั้น แล้วตัวนี้มี drop สายเบรกหลังด้วย แล้วก็ก้อนปรับองศาหลัง สอง นิ้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้ก็เป็นสปริงด้วย เป็นสปริง พี จี เอ็ม เอ็กซ์ จี เอส นะครับ ตัวนี้เป็น สปริงตัวยก ถามว่าทำไมต้องใช้สปริงตัวยกนะครับ เพื่อความนุ่มนวลนะครับ ถ้าเราใช้สปริงเดิมยกเนี่ย เราจะบีบสปริงขึ้นไป ค่า K เนี่ยมันจะมากขึ้นระยะเล่นมันน้อยลงนะครับ มันจะทำให้ตัวรถเนี่ยแข็ง การนี้เราใส่สปริงยกเนี่ยสามารถช่วยให้เพิ่มในความนุ่มนวลได้ แล้วก็การขับขี่ที่ดี ขึ้นได้นะครับ จะไม่ค่อยเห็น Triton ยกหลังประมาณ สอง นิ้วแบบนี้นะครับ เพราะว่าทาง Profender เนี่ยไม่ได้มีโช้คตรงรุ่นออกมา อันนี้เราทำการดัดแปลง custom เอาใส่ตัวต่อหูโช้คหลังขึ้นไป เพื่อให้ระยะช่วงชักของตัวโช้คนั้นมีมากขึ้น ในกรณีที่ความสูง ของรถเนี่ยเพิ่มขึ้น หรือว่าเราใส่ตัวก้อนรอง เข้าไปเพิ่มเนี่ยช่วงชักของโช้คก็จะต้องยาวตามไปด้วยนะครับ ประมาณนี้เพื่อการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ ประมาณนี้จัดทรงสวยๆขับขี่ดีแน่นอน Gazzy four by four นะครับก็เน้นนะครับในเรื่องของ feeling ช่วงล่าง เราจะทำออกมาให้ดีที่สุดทุกคันฝากไว้ด้วยนะครับใครใช้ Triton แบบนี้ก็เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ